โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็มากับเสียงประเทศแล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มารีวิวกิจกรรมอะไรนะครับ ผมก็วันนี้มาลง rank นะครับ ผมก็จับเป็นแบทแมน off มานะครับ เกมนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบอืมไม่มีอะไร <laughs> โอเคนะครับผมก็เปิดมานะครับผมก็เล่นเป็นแบทแมน offlane นะครับผมเกมนี้ชนกับแพนด้านะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึง แถมฝั่งเขามีตัวจับเป็นอเลเตอร์กับอารัมด้วยนะครับผมก็เล่นยากมากนะครับโอเคสำหรับแบทแมนนะครับเกมนี้นะอันนี้เหมือน mage เขามาเติมล่างนะครับผมเขาเคลียร์เสร็จเขามาเติมล่างเนาะก็ถือว่าดีทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับโอเค offlane ก็เคลียร์ๆไปก่อนนะครับ เล่นใจเย็นนะครับผมไม่ต้องรีบบวกเนาะนะครับผมเพราะว่าหน้าที่ offlane ก็เป็นหน้าที่แบบห้ามตายนะครับผม <laughs> ประมาณนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ห้ามตายแบบค่อยๆเล่นประมาณนั้นนะครับผมเนาะโอเคนะครับ ก็จะปา skill ไปนะครับผมเป็น skill สองอันนี้ผมเห็นแพนด้าเอามังกรเล็กเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิชาลับเข้าไปร้านนะครับผมโอเคได้มาสี่สิบสองนะครับผมแต่เหมือนแพนด้าเขาไม่เอาต่อนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับดีกันทั้งสองฝ่ายเนาะ <laughs> นะครับโอเคเหมือนด้านบนเขาจะบวกกันอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็แบทแมนก็เป็นตัวที่พึ่ง skill ultimate เนาะนะครับอันนี้เห็นคิวเลนมานะครับผมก็เปิดเลยครับรอแหละจะได้ไหมคิวนี้โอเคนะครับผมได้เป็น first blood ของแพนด้าไปนะครับอันนี้ผมจะวิ่งมาอ่ารอมังกรนะครับผมแล้วก็ตีรอคิวเลนเขาไปฟาร์ม creep เล็กนะครับผม creep ป่าเล็กเนาะนะครับก็ผมก็ตีรอคิวเลนมานะครับผมเพื่อจะได้เอาเป็น Dark Slayer นะครับผมของต้นเกมเนาะนะครับผมโอเคอันนี้ wave กลางเข้านะครับอ่าเปิด ulti นะครับผม mage เขาน่าจะลงมาไม่ทันเนาะอ๋ออันนี้เห็นเหมือนคิวเลนเขาไปเอา buff อ่า blue นะครับผมเห็นเขาดักเนาะก็เดี๋ยวจะช่วยเขานิดนึงนะครับผมแล้วก็เปิดสิครับตายเป็น kill แพนด้าไปอีก kill หนึ่งนะครับผมเป็นสอง kill แล้วเนาะนะครับเกมนี้เหมือนป่ากับ mage เขาจะลงมาเล่นแบบกับผมเนาะนะครับก็ทำให้ผมเล่นง่ายตัวผมค่อนข้างที่จะแพ้ทางแพนด้าเลยเนาะก็แบบว่าถ้าสมมุติผมใช้ ulti ไม่ตาย ulti ใส่แพนด้าไม่โดนอะไรเงี้ยเขามีโอกาสสวนผมนะเพราะว่าผมไม่มี skill หนีนะครับตัวผม มีดีแค่เรื่องแบบ skill ulti นะครับผมเป็นแบบ burst แรงเนาะนะครับ แล้วก็ดูดเลือดนิดหน่อยนะนะครับ ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่า skill หนีไม่มีนะครับ ค่อนข้างที่จะแพ้แพนด้าเลยนะครับ อันนี้ผมเห็นตรงกลางบวกกันนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เอาอเลเตอร์เนาะนะครับ กลัวเขามีล็อกนะครับผมไม่กล้าเข้าไป โอเค ก็ช่วย mage นิดนึงนะครับผม ก็ลาดตังมา <laughs> โอเค อันนี้ผมจะลงไปล่างนะครับ อ่า ผมก็จะปา skill สองไปนะครับผม เพราะว่ากลัวแพนด้าเขามาเวทป่าฝั่งเราเนาะนะครับ เผื่อจะได้แบบ อ่า กันได้นิดนึงนะครับ เป็นแบบการลากมา ลาก buff มานะครับ ตรง ตอนนี้ตรงกลางบวกกันนะครับ แล้วผมก็เคลียร์ creep นะครับ เพราะแพนด้าเขาอยู่กลางเนาะ นะครับผมก็เคลียร์ creep ไปชิวๆนะครับผม เคลียร์ creep เสร็จผมก็ อ่ะ ตอนนี้ผมกะจะไปแบบ อ่า เวท blue เขานะ <coughs> จะเอา blue เขาแต่แพนด้ามานะครับผม แพนด้ามาเนาะ เขาเดินมาเช็คพุ่มนะครับผม ก็อันนี้ผมว่าจะรอคิวเลนมานะครับ แต่น่าจะไม่ทันก็เปิดไปก่อนนะครับผม โอเค เกือบได้แพนด้ามาแต่เขามีเกาะเนาะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ที่ผมบอกว่าไม่ค่อยกล้าเอาเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าแพนด้าเขามีเกาะเนาะนะครับ อันนี้ผมก็จะรอเคลียร์นะครับ แต่คิวเลนมานะครับผม ก็ตายนะ ผมจะรอเคลียร์คลิปนะ แต่เหมือนป้อมเราจะแตกนะครับผม อ่า สำหรับช็อตนี้นะครับผม ก็ตายไป สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสี่ นะครับผม อันนี้ผมก็เจ็บคอนะครับผม คันคอเนาะนะครับ เพราะว่าเป็นหวัด ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม นอนดึกแล้ว ไม่ใช่นอนดึกดิ เอาง่ายๆว่านอนเช้านะครับผม ก็จะชอบไม่สบายนะครับผม แล้วก็เจ็บคอเนาะนะครับ ส่วนมากไม่ว่างนะ โอเค อันนี้ผมเคลียร์ เคลียร์กลางนะครับ แต่โดนอเลเตอร์ล็อก แล้วก็แพนด้าเบิร์ดตายไปนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะ เคลียร์ creep ได้นะครับผม คิวเลนได้ไหมเพื่อน ได้ไหม โอเค สวยนะครับผม คิวเลนได้มา บอนนี่เขาก็ล็อกขานะครับ ก็หวังเอาอเลเตอร์เลยนะครับ ปา skill หนึ่งไปได้สวยเลยนะครับ โอเค โอเค เกิดแล้วนะครับ แบทแมนค่อนข้างเล่นยากนะครับผม ก็ถ้าเข้าผิดจังหวะก็คืออาจจะโดนล็อกแล้วก็โดนสวนได้นะครับ นะ ถ้าเข้าแบบไม่ตายนะครับ ชุดเดียวไม่ตายเนาะนะครับ อันนี้ผมลงมาเคลียร์คลิปล่างนะครับผม โอเค ใช้ ulti ไป แต่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนใช้ ulti แบทแมนเปลืองมากเลยนะ โคตรเปลืองอะ ใช้มาโดดใส่ creep โดดใส่ creep นะครับ อันนี้คิวเลนเขาดักอยู่ผมก็เปิดแพนด้าแบบเปิดล่อเนาะนะครับผม ก็ได้คิวแพนด้ามานะครับผม ก็เกือบตายเหมือนกันเนาะนะครับ อันนี้ตูเลนเข้ามานะ แต่คิวเลนเราน่าจะตายไหม เออตายนะครับ อันนี้ผมมี ulti พอดีนะ เดี๋ยวผมจะสวนเลยนะ สวนป้าบ <laughs> ตายไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปเคลียร์ creep แล้วก็เอาป้อมนะครับ แพนด้าเขาตายเนาะ ก็เอาป้อมชิวๆนิดนึงนะครับผม โอเค โอ้โห creep ไม่เดินออกมาละ โอเค ได้ป้อมนะครับ ก็ไหลเลือดหลังบ่อนะ เอ้ยไม่ใช่หลังบ่อหลังป้อม โอเค เหมือนแพนด้าจะมานะครับผม ตอนนี้เหมือนเขาจะสลับนะครับผม แต่ผมก็ว่าจะกลับ เอ้ย มาเยอะ มาเยอะ โอเค เขาเปิดมาแล้วก็เดินหนีนะครับผม แล้วก็ว่าจะไปวาร์ป แต่ว่าเห็น creep เลนล่างมานะครับผม ก็ดักรอเอา creep นะครับผม เผื่อแพนด้าเขามาหลอยเนาะ เราจะไม่ให้เขาขึ้น ขึ้นบ้านเราได้เด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็หน้าที่ offlane ก็พยายามเคลียร์ creep นะครับผม อันนี้ผมปาเช็คพุ่มไปนะครับ เผื่อมี เผื่อแพนด้าเขาดักเนาะนะครับ โอเค อันนี้แพนด้าเขาอยู่ล่างนะครับผม เลนกลางก็เยอะอยู่นะครับ โอเค ผมก็ลงมาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแพนด้าเขาจะหลอย แล้วก็ไม่ให้หลอยนะครับ เคลียร์ เคลียร์ หน้าที่เคลียร์ creep เลนนะครับผม ให้ <coughs> creep เข้ากลางเราก็เคลียร์กลางเนาะ ถ้าไม่มีคนมาแท็กนะครับผม ไม่มีคนมาเคลียร์เนาะ โอเค อันนี้เหมือนผมก็กลัวอีกใจหนึ่งก็อยาก อยาก อยากจัดอเลเตอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็กลัวแพนด้าเนาะ เห็นไหมที่ผมปาเช็คพุ่มไปเมื่อกี้นะครับ โอ้ อารัมมา โอเค เดินไล่ผมเลย ตามมาสิ ตามมาสิ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้จะไปดู อ่า ไปเช็คข้างหลังนะครับผม กลัวว่าแบบมีแพนด้าอยู่แถวนี้เนาะ ก็เพื่อนก็ได้คิวไปนะครับ เป็นคิวของอารัม แล้วเราก็มาเคลียร์คลิปเหมือนเดิมนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับการเล่นแบทแมนของผมเนาะก็ ก็จะไม่ได้บ้าบ้าบวกขนาดนั้นนะครับผมผมว่าเกมนี้แบบโอ้เจอแบบอาเลเตอร์เนาะเป็นตัวจับล็อกกับแพนด้าแบบอาจจะสวนผมได้อะผมก็เกรงๆนิดนึงไม่กล้าเล่นเนาะนะครับแถมมีอารัมที่ล็อกได้เหมือนกันนะ ผมก็ต้องเข้าจังหวะให้ถูกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเข้าผิดก็อาจจะชีวิตเปลี่ยนอันนี้ผมเห็นอเลเตอร์มานะ ผมจะดักเอานะครับผม โอเคกลัวมีล็อกนะ จริงๆผมก็เอาได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่เอาเนาะผม ผมจะใช้อีกแผนหนึ่งนะครับผม อันนี้เขาต้องไปกลางแน่นอนนะครับผมผมก็ จะไปดักนะโอเค มาเอาตรงนี้แหละ สวย ได้มานะครับผมอันติเมตนะครับผมเอาป้อมกลางต่อเลยนะครับ อันนี้ยอนมาเนาะอันติผมใกล้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเพื่อน โอเคอันติผมมาแล้วยอนมาดิ ปึ๊บแตก โอเค เละเป็นโจ๊กอันนี้ก็บูเกิดพอดีนะครับก็ลอยไปอีกนะครับผม ตอนนี้ผมได้มาคิวที่ หกตายสองนะครับผม ได้มาหกคิวตายสองตัวนะครับอันนี้แพนด้ามา มาหลอดเขาไล่นะครับผม ก็ขึ้นไปนะครับผม โอเค ว่าจะหลอยเอาอาเลเตอร์นะครับผม แต่แพนด้าก็เดินมาอย่างนี้เราไม่มีคนซ้อนเนาะนะครับผมแล้วก็ถอยมาเคลียร์คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค แพนด้ามา ใกล้จะมี ulti บอนนี่ลงมานะครับผมโอ้สวยเลยแจ๋ว ล็อกขามัน ล็อกขามันโอเคเปิดปุ๊บโอเคตายนะครับผมกด skill ผิดกะจะกด ulti นะครับผม <laughs> จบเลยโอเคกด ulti ไปเล่นๆอ่าย้อน จริงๆทุกคนอาจจะมองว่าผมใช้ skill เปลืองนะแต่มันเป็นนิสัยผมอะ <laughs> ใช้ ulti เปลืองชิบหายเลย <laughs> เอออันนี้ยอนมานะโอ้ยอารัมมากลัวโดนล็อกนะครับเขาเปิด map นะครับผมก็เราก็ ยังไม่เข้านะนี่ไปเข้าจังหวะสองนะครับผมเปิดไป ได้อาเลเตอร์มานะครับแล้วก็ถอยเนาะนะครับไม่มี skill ต่อนะครับ แบทแมนเป็นตัว burst ชุดเดียวนะครับผม burst แบบอ่า ถ้าแบบ burst ตัวบางๆสองตัวแบบพร้อมกันอย่างเงี้ยก็อาจจะตายสองตัวเนาะ นะครับแต่ว่าถ้าไม่ตายเนี่ยก็คือแบบ ยากนิดนึงนะ อุ้ยโอ้โห เขาโดดใส่อย่างงี้เลย <laughs> โอเคแพนด้าเดี๋ยวเจอกัน โอเค โอเค ได้ไหมคิวเลนเพื่อน โอเค สวย เอายอนต่อวะ โดนดันได้สวย triple kill สำหรับคิวเลนนะครับ โอเค ตอนนี้ผม ผมได้มา เจ็ด kill คิวเลนได้ ห้า kill ตายสี่นะครับผม ผมตายสามเนาะนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม อ่า ทีมเราเล่นดีมากนะ ก็คลิปก็ดันสูงมากเลยนะครับ คลิปสูงมากบอกบอกเลยโคตรสูงอะนะครับผม โอเค แล้วก็ เดินเล่นต่อนะฮะ อ่า ตรงนี้ทีมเราเขารวมรวมกลุ่มนะครับผม เขาบอกรวมกลุ่มนะ แล้วก็เปิดไปก่อนเลยนะครับ ดาร์กเนาะนะครับ อันนี้แพนด้าเขามาโซนนะครับผม เขามาโซนจะดักเอา อาจะหลอยนะครับผม จะหลอยเอา dark เรานะครับ แต่ว่าบอนนี่เขาไปไล่เนาะนะครับ อ่า แพนด้าเก็บบอนนี่ไปนะครับ โอเค แล้วก็เอา dark ไปนะครับผม อันนี้เหมือนอเลเตอร์อยู่กลางอารัมเราปล่อยล่างเลยนะครับผม เพราะว่า อ่า มี มีแค่ป้อม ไอ้นี่ป้อมเดียวนะครับผมที่อุ้ย เยอะเยอะเยอะโอเค คลิปเลนกลางเข้า ลอย เอาโดนจับ นี่ นี่เลยครับ ปัญหา <laughs> นะครับผม มันแบบ เอ่อ ถ้าเราพลาดนิดนึงนะครับผม แบทแมนนะ ถ้าเราพลาดนิดนึงแบบ อ่า เจอแบบตัวที่เป็นอย่างนี้นะ แบบตัวที่เป็นอเลเตอร์ แบบพวกแพนด้าอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบสวนเขาไม่ตายเราก็มีสิทธิ์ตายนะครับผม ไม่ใช่แค่ตัวพวกนี้หรอกนะครับผม เพราะว่าแบบ อ่า แบทแมนถ้าเราแบบพลาดนิดนึง หรือแบบ burst ไม่ตายทีเดียว เราก็มีสิทธิ์ตายเองนะครับผม มันเป็นตัว burst ชุดเดียวเนาะ เหมือนคิวเลนเขาจะตายเนี่ย โห <coughs> โอเค คลิปบนเข้านะ แต่ก็สูงอยู่นะครับผมคลิปเนาะนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งหรือติดติดขัดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะ ผมไม่เคยทำคลิปอย่างนี้เลย คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมที่ผมทำเนาะ เป็นคลิปแบบลงแรงนะครับ ปกติผมก็ทำแบบปกติของผมอะไรแบบ เอ่อ รีวิวกิจกรรมนั่นนี่นั่นนี่นะครับผม แต่ผมอยากเปลี่ยนแบบใหม่บ้างนะครับ อุ้ยแพนด้ามา ผมตายไหมเนี่ย โอ้ น่าจะตาย โอ้ ตายไปห้าตัวแล้วเนี่ยครับผม ก็เคลียร์คลิปเนาะนะครับผม คลิปจะเข้าป้อมเรา เราก็เคลียร์คลิปเนาะนะครับ เน็ตผมก็ปิงจังเลยนะเกมเนี้ย โอเค หายตัว <laughs> โอเค แล้วผมก็จะเคลียร์คลิปไป หลายป้อมไปนะครับ เคลียร์คลิปแล้วก็หลายป้อมนะครับผม ประมาณนี้ สำหรับวิถีของผมนะครับ สไตล์การเล่นของผม <laughs> โอเค บอนนี่โดนอารัมนะ อืม เหมือนมีมาหลอดด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะช่วย เขาล็อกแล้วนะ ผมจะดักเอาคิวเล ไอ้ตูเลนนะครับ คิวเลนมาจากไหน <laughs> แต่ว่า อ่า หายตัวผมหายแล้ว <laughs> หายจริงๆรอบเนี้ย เฮ้ย แพนด้า ไม่ได้คิวแพนด้าเนาะ เฮ้ย เหมือนเพื่อนผมตามเนี่ย แต่ผมไม่ตามเนาะนะครับ ผมก็ อ่า เพราะว่าดาร์คเข้าป้อมเนาะนะครับ ไป เล่นนอกไม่ได้นะครับผม เผื่อโดนสวนนะครับ เขามี อ่า เกาะเนาะนะครับ อันนี้ยอนอยู่เดี่ยวๆอย่างเงี้ย โดนสิครับจังหวะนี้ อืม เล่นเดี่ยวๆแบบนี้ โดนพี่ พี่ พี่อะไรดี <laughs> ไม่กล้าพูดเนาะ นะครับผม โอเค มีวิชาหายตัวอีกแล้ว ปึ๊บ อืม ได้อารัมมานะครับผม อืม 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 เติมมานานะครับผม เกมนี้เอาเป็น Execute มานะครับ ปกติทุกเกมผมจะใช้เป็น Flicker นะ เอา Flicker มานะครับ แต่เกมนี้อยากเล่นแบบใหม่ เอาแบบ Execute มานะครับ โอ้ บอนนี่โดนนะครับผม ผมจะเอาตัวเลนนะ มาดิ มาดิ โอเค โอ้ ผิดนะครับผม โอ้ เขากดแจ้แข็งไปนะครับ ผมก็ถอยเนาะนะครับ เผื่อโดนสวนนะ เพราะว่าไม่มี skill แล้วนะครับ burst ไปแล้วก็ไม่มี skill เนาะ พลาดด้วย เขากดแข็งด้วยนะครับ โอเค คลิปล่างเข้านะครับผม ก็ไปเคลียร์ตามปกติเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ อ่า ศัตรูเขาดันป้อมเราได้เนาะ เราก็พยายามเคลียร์คลิปไปนะครับผม ทำดันคลิปให้คลิปเราขึ้นสูงเนาะ ทีมเราจะได้เล่นง่ายดันป้อมง่ายเนาะนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเราแบบเล่นแบทแมนจะแบบไอ้นี่นะ จะบ้าบวกอย่างเดียวนะ เราก็ต้องมีจังหวะที่แบบ มา อ่า เติมเลนบ้าง แบบเคลียร์คลิปบ้างอะไรเงี้ย ดันคลิปให้สูงเพื่อทีมจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับผม นะ <coughs> อันนี้ผมก็จะไปเคลียร์บนตามปกติเลย หน้าที่ offlane ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้แพนด้าอยู่บนเนาะ คิวเลนมากับผมนะครับ ก็ดักเลยคนละทางนะครับผม แพนด้าโดนแน่ ปึ๊บปั๊บ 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 ตาย โอเค ได้คิวมานะครับ ผมก็เกือบตายเหมือนกันนะ เนี่ย แพนด้าแบบเป็นตัวแบบโคตรผิวเลยนะครับผม ขนาดผมเบิร์ดเบิร์ดโดนนะ ก็ยังไม่นี่เลย ยังไม่ตายเลยนะครับผม เพราะว่าแบบตัวเขามีเกราะเนาะ skill สองเขามีเกราะเนาะนะครับ อันนี้เพื่อนไปรวมอยู่ dark นะครับผม ผมก็ต้องตามไปนะครับผม โอเค นะครับผม โอ้ อ่า ก็เปิดเข้าไปเลย ได้อารัมกับ dark มานะครับผม โอเค แต่มาลอดเขาเป็นคนได้ dark เขาปล่อยไปเลนล่างเนาะนะครับ อันนี้ผมก็ <coughs> หายตัวอีกแล้ว <laughs> ได้มา สิบเอ็ด คิวแล้วนะครับผม สิบเอ็ด คิวตายห้านะครับผม อาจจะมีเสียงอะไรเข้าแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เหมือนเสียงกลอะไรประมาณเนี้ย <laughs> นะครับผม โอเค แล้วก็มาเคลียร์คลิปบนเหมือนเดิมนะครับผม เพื่อจะให้ทีมเล่นง่าย แล้วก็จะได้แบบ ดันได้หลายป้อมเนาะนะครับ เผื่อ อ่า ป้อมนั้นดันไม่ได้คลิปเข้าฝั่งนี้เราอาจจะได้ป้อมเนาะนะครับ อันนี้โลกิมานะครับ ก็ โอ้โห โดนล็อก โอเคได้อยู่ สวย ได้ป้อมมาด้วยนะครับ ก็สวยเลยนะครับผม สำหรับเกมนี้ ผมว่าน่าจะจบได้แล้วนะครับผม ยี่สิบ นาทีกว่า ถือว่าตึงอยู่นะเกมเนี้ย ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ย ถือว่าตึงอยู่นะ โอเค อารัมล็อกแล้วนะครับผม ผมก็เปิดไปสิครับ อ่า กด execute <laughs> โอเค ผมเสียตายเกิดนะครับผม แล้วก็สลับของเนาะนะครับ เปลี่ยนเป็น อ่า เคียวนะครับผม มีอันติละ ปาไป ปุ๊บ อืม ตายนะครับผม จบได้นะ จบได้แล้ว โอเค สำหรับเกมนี้มีประมาณนี้นะครับ ชัตดาวน์ไปคิวเลนนะครับผม จบแล้ว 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 มาดูกันว่าใครจะได้ M นะครับผม โอเค ทำต่อ โอเค เหมือนเกมนี้ เหมือนเกมนี้ไม่ได้ M นะครับ ได้แต่ เอ็ม วี พี สังหารนะครับผม เอ็ม วี พี เป็นของโจ๊กเกอร์นะครับผม ผมได้อันดับที่สามนะครับผม อ่า อ่า damage ก็ประมาณนี้นะครับผม สร้างความเสียหายเนาะนะครับ สิบแปดจุดสี่ นะครับผม ประมาณนี้